ก็ ตื่นขึ้นมาก็นั่งก็ทำงานก่อนค่ะแล้วก็ ไปนั่งครึ่งชั่วโมงก็
ตื่นตื่นขึ้นมาอะไรนะคะ
ตื่นขึ้นมาก็ทำงานค่ะตีห้าครึ่ง
อืม
อืมก็มานั่งทำงาน ก่อน แล้วประมาณเจ็ดโมงไปนั่ง ค่ะ
ตอนท่านทำงานดับผัสสะไหมเอ่ย
ดับด้วยแต่ว่าจะจดจ้องอยู่กับงาน
ค่ะ
ค่ะ
แล้วต้องทำตีห้าเลยหรือหลังจากนั่งสมาธิได้ไหม
คือพอดีว่าช่วงนี้เขา ใช้เวลา อนุมัตินานค่ะก็เลย ก็เลยตอนแรกก็ว่าจะนั่งก่อนแต่ถ้านั่งก่อนยิ่งช้าไปอีก เลยทำงานจนเสร็จแล้วก็ไปนั่ง
อืม
จะได้ไม่มีใครว่าได้
ค่ะ
เดี๋ยวเขาก็ตื่นขึ้นมาแล้วเขาเห็น
<laughs>
ว่าไม่มีอะไรวิ่งแล้วเขาจะว่าเพราะว่า
ค่ะ
มันเป็นวินโฆษณา
อืมแล้วดับผัสสะได้เป็นสายไหมใน ช่วงที่ท่านทำงานตีห้าครึ่งนะคะ
ทำงานดับภาษาไม่ได้
ไม่ได้เลย จิตตั้งมั่นอยู่ที่งานไหมเอ่ย
มันดับไม่ได้ ใช่ค่ะ
ก็คือท่านจิตตั้งมั่นอยู่ที่งานจิตอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลักไหม
ตั้งใจทำงาน ใช่ ค่ะไม่ได้ไม่ได้คิดเรื่องอื่นทำแต่งานอย่างเดียว
อืม ก็คือคิดแต่เรื่องงานไม่มีเรื่องของกามอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะไม่มีเรื่องของโลกโลก ก็คือเป็นเรื่องของงานทั้งทั้งหมดเลย โอเคค่ะ แล้วยังไงเอ่ยแล้วพอเรามานั่งสมาธิเป็นยังไงคะ
ก็นั่งได้ดีเลยค่ะ
อืมสาธุ
ค่ะ
ค่ะ งดงามในเบื้องต้นเนาะท่านได้เคลียร์พื้นที่ก่อนไหมคะบนอาสนะมีเวลาไหมเอ่ย
นั่งเคลียร์อยู่ประมาณห้าห้านาทีเนี่ย
ห้านาทีเนาะ
ไม่ไม่ได้นานเพราะว่าเดี๋ยวจะเริ่มสายก็
ค่ะ
นั่งเคลียร์ว่า เรื่องที่คิดอยู่ก็หยุดก่อนเนี่ยค่ะ
เก่งมากก็คือวางเรื่องทางโลกก่อนแล้วท่านก็ไปนั่งบนอาสนะใช่ไหมคะก็ดับผัสสะ อ่าแล้วก็เริ่มเข้าขั้นตอนของพระองค์งดงามในเบื้องต้นเป็นอย่างไรเอ่ย เสร็จขั้นตอนส่งออกไหมคะงดงามไหม
เออไม่ไม่ไม่ได้ส่งออกเท่าไหร่
อ่าสาธุก็คือท่านก็คล่องแคล่วในการเข้าสมาธิในเจ็ดขั้นตอนของพระองค์ ถูกไหมคะ
ค่ะ
โอเค ค่ะตอนที่ท่านแผ่เมตตาก็ไม่มีการหลงลืมเนาะ ในเจ็ดขั้นตอนนี้ค่ะ
ไม่ ไม่ไม่ไม่ค่ะไม่หลง
โอเคเก่งมาก นะคะหลังจากที่ท่านเข้าสมาธิคู่ขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้า เริ่มมีสติหายใจเข้าหายใจออกแล้วก็เอาจิต เอาสมาธิไว้ที่ปลายจมูกนะคะดับผัสสะไปเรื่อยๆตรงนี้เกิดอะไรขึ้นเอ่ย
อืมเขา เขาก็มีส่งออกเป็นธรรมชาติของเขา
สาธุค่ะ
เขาเขาก็ส่งออก ตลอดค่ะ
ค่ะ ส่งออกแล้วท่านทำยังไงเอ่ย
ดับผัสสะลงนิวรณ์ห้าแผ่เมตตา
โอเคถูกต้องค่ะนะคะดับผัสสะกำหนดนิวรณ์ห้าแล้วก็แผ่เมตตา อ่าก็ทำวนไปเนาะ เรามีอะไรไหมคะฌานฤาษีเข้ามาไหม
เป็นยังไงอะคะ
ฌานฤาษีค่ะ
มันจะมีอาการยังไง
ลืมซะละฌานฤาษี
ไม่น่าจะมีอะไร
มีตัวอะไรมากอกมากลิ้งตามลูกตามาทิ่มมาแทงตรงขา ตัวเล็กตัวใหญ่ตัวพองตัวหนา
มีค่ะ
ตัวเอียงน้ำ
มีอะไรมาทิ่มลูกตา
อืมบางทีเหมือนเวลาเรานั่งสมาธิอาจจะคันไปในลูกตา แล้วแต่สภาวะที่เขาจะเข้ามานะคะฌานฤาษีหรือมารจิตนั่นแหละค่ะมารจิตก็อยู่ในหนึ่งองค์ของฌานฤาษีเหมือนกัน นะคะ มารจิตหรือตัณหาที่คอยกระซิบก็คือฌานฤาษีเหมือนกันมีเข้ามาไหมคะรอบนี้
มีค่ะ
เข้ามาในในลักษณะไหนเอ่ย
มีน้อย ก็ จำได้คร่าวๆนึกไม่ออก
สาธุค่ะ
แต่ว่ามีค่ะ
โอเค
มีอาการแบบนี้แหละค่ะอาการแปลกๆ
อืม นะคะถ้าเป็นฌานฤาษีเป็นม่านจิตตัณหาคอยกระซิบเข้ามานะคะน้ำหูน้ำตาไหลน้ำมูกไหลไอจาม อะไรพวกนี้นี่คือฌานฤาษีคือเวลาที่จิตเขาตั้งมั่นแล้วอยู่ๆเขาจะเข้ามาเขาจะคืบคลานเข้ามาเพื่อที่จะทำให้ผู้เดินมรรคนี้ออกจากสมาธิ นะคะบางทีก็จะมีตัวอะไรมาไต่เรา นะคะตัวมดตัวอะไรที่ท่านเคยเจอนั่นแหละบางทีเขาก็จะมาไต่เราแต่เอ๊ะพอเราดับผัสสะไปแล้วเขาก็จะหายไป ก็จะไม่มีอะไร ของท่านอาวุธที่ใช้ในฌานที่สองก็คืออ่าขึ้นเขาลงเขา ฌานฤาษีเข้ามาก็ปล่อยเขาเลยนะคะแล้วเราก็จัดการด้วยการขึ้นเขาลงเขา นะคะขึ้นเขาลงเขายังไม่ต้องเดินสายปฏิจจ์เขาจะเข้ามาแป๊บเดียวค่ะเดี๋ยวเขาก็ไปเพราะเดี๋ยวท่านต้องดับผัสสะแล้วก็ขึ้นเขาลงเขา ค่ะเพราะยังไม่ใช่ฌานของเขาเนาะเดี๋ยวฌานสามเขาจะแสดงตัวชัดเจน นะคะแล้วมีอาการอะไรอีกเอ่ยในสมาธิอะค่ะ
เอ่อ ก็ รอบนี้ก็นั่งได้แต่รู้สึกว่ามีอาการอย่างหนึ่งแต่ยังนึกไม่ออก
อืม
มีอาการอย่างหนึ่งขึ้นมา
ไม่เป็นไรเนาะไม่ต้องติดตึกค่ะพอเรานึกเราจะกลายเป็นการติดตึกนะคะท่านยังตอกบัตรเข้าตอกบัตรออกในห้องทำหรือเปล่าเอ่ย
โมไม่ได้ทำค่ะนั่น
อืมต้องเริ่มทำได้แล้วนะคะตอกบัตรเข้าตอกบัตรออกเพราะจะต้องเป็น record ว่าเอ๊ะทำไมตอนนี้ให้นั่งแค่สามสิบนาที นะคะแต่ก่อนเคยนั่งชั่วโมงนึงเราเอาเขาไม่ไหวเราดับผัสสะไม่ได้ทำไมอาจารย์ให้นั่งสามสิบนาทีจะได้มี record เก็บไว้ให้ตัวเองดู นะคะ อ่า แต่เจอความสงบใช่ไหมในรอบนี้ท่านจะเจอความสงบแล้วใช่ไหมคะเริ่มสงบแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะท่านอาจารย์รู้ได้อย่างไร <laughs> ใช่แล้ว
โอเค อะไรนะคะ
ใช่ค่ะ
สาธุดับผัสสะได้เพิ่มขึ้นไหมคะ
คือเมื่อคืนเมื่อเช้าค่ะรู้สึกว่าสงบค่ะเมื่อเช้ามีอาการสงบ
อืม
อ่าเนี่ยแหละค่ะอาการเนี่ยแหละที่จะบอก
อ๋อก็จะสงบสงบเกิดจากวิเวกเนาะก็จะเกิดจากวิเวกในสมาธิของท่านนั่นแหละค่ะเป็นอาการสงบ
ค่ะ ค่ะ แล้วเมื่อเช้าก็รู้สึกว่าอ๋อเราก็เหมือนจะดับได้นี่นาแบบ
อ่า ระดับได้อยู่แล้วค่ะท่าน
ใช่เพราะ
อืม นะคะความวิเวกก็เกิดจากสมาธิของท่านนั่นนะคะเกิดจากวิเวกของเรา นะคะ แล้วเมื่อวานท่านดับผัสสะแล้วก็แผ่เมตตาได้เยอะขึ้นไหมคะ รอบที่ผ่านมา
เยอะค่ะ เยอะขึ้นแต่ยังไม่เยอะเท่าเกณฑ์ยังน้อยกว่าเกณฑ์เยอะค่ะยังน้อยกว่า
อืม อ่าเยอะขึ้นเนาะ ก็จะค่อยๆเยอะขึ้นค่ะอยู่ๆจะมา ถึงเกณฑ์เลยไม่ได้แต่ค่อยๆขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมานะคะก็จะค่อยๆขึ้นมาตามลำดับตามลำดับ สาธุ ค่ะ สภาวะที่ท่านเจอเมื่อเช้านะคะมีวิตกมีวิจารมีปิติสุข นะคะสภาวะที่ท่านเจอความสงบนิ่งอยู่ตรงนั้นนะคะเกิดจากวิเวกวิเวกที่เกิดจากสมาธิ ถูกไหมเอ่ย
ค่ะ
เสวยนิดนึง ก็จะมีอารมณ์เสวยตรงนั้นแล้วก็จะเกิดความสงบในภายในนะคะ วิตกวิจารสงบลงไปหรือยังเอ่ยรอบรอบที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ยัง ยังค่ะยังอยู่
ยังเนาะโอเคค่ะก็ไม่เป็นไรก็ดับดับผัสสะไป
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็แผ่เมตตาไป นะอินทรีย์ท่านมาแล้วเดี๋ยวรอบต่อไปท่านเพิ่มสี่สิบนาทีได้แล้วนะคะ
ได้ค่ะ
พอให้ท่านสามสิบนาทีมาก็หลายวันแล้วเนาะแต่ก็คือขอสองรอบเหมือนเดิมนะ
สองวัน
ขอสองรอบวันละสองรอบนะท่าน นะคะสี่สิบห้าสิบแล้วเราก็จะมาอยู่ที่หนึ่งชั่วโมง
ค่ะท่านอาจารย์
นะคะแล้วก็มาเพียรในการดับผัสสะในระหว่างวันแล้วก็แผ่เมตตาในระหว่างวันให้ได้เยอะๆเลยนะคะ ให้ได้เยอะๆที่สุดเลยท่านจะเห็นเลยว่าเนี่ยวันไหนที่เราดับผัสสะได้เยอะได้เยอะๆนะคะการที่นั่งสมาธิตั้งแต่ขั้นตอนเลยท่านกราบพระองค์ในจิตจะไม่ส่งออกก็จะตั้งมั่นเขาจะส่งออกเหมือนเป็นธรรมชาติของเขาส่งออกปุ๊บพอเราดับผัสสะไปแล้วเขาจะกลับมา จะเหมือนส่งออกเป็นธรรมชาติจะไม่ส่งออกเลยก็จะไม่ใช่นะคะเพราะธรรมชาติเขาเขาต้องส่งออกนะคะถึงแม้ในขั้นตอนเจ็ดขั้นตอนนี้เขาก็ยังส่งออกอยู่นะ นะคะแต่จะไม่มีการไหลเพลินเขาส่งเป็นธรรมชาติของเขาเราก็ดับแล้วเขาก็กลับมาเราก็เข้าสู่ขั้นตอนที่หนึ่งที่สองที่สามต่อไปเรื่อยๆจนครบเจ็ดขั้นตอนของพระองค์สภาวะนั้นนะท่านจะเริ่มจิตตั้งมั่นเมื่อเราคู้ขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้าเริ่มมีสติหายใจเข้าหายใจออกสภาวะตรงนั้นจิตท่านรวมเริ่มจะรวมเป็นเอกมรรคเอกธรรม นะคะสภาวะตรงนั้นท่านจะเริ่มสงัดจากกามแล้วรอบที่ท่านเล่ามานี่นะก็คือเริ่มสงัดจากกามสงัดจากอกุศลธรรมทั้งหลายนิวรณ์ห้ามีไหมเอ่ยรอบรอบที่ท่านเล่าเนี่ยค่ะ
อืมมอนข้างการมากันเรื่องอะไรนั่น มีถึงนิทานเบาๆค่ะ
เบาๆเนาะเขาก็เริ่มสงบไปสาธุถูกต้อง
เบาๆเหมือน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 จะยัง ยัง ยังผงกแต่ก็ยังไม่ก็นิดเดียวนิดเดียวเลย
เป็นจิตตกภวังค์หรือเปล่าคะ
โอ้ไม่ไม่ทราบค่ะ
อืม
แต่คือนิดนิดนึงแล้วก็กลับมาเลยนิดนึงแล้วก็กลับมาเลย
สาธุเขาก็เบาไปสงบไปนั่นแหละค่ะท่านถึงอยู่ที่ฌานที่หนึ่งทรงปฐมฌานมีวิตกมีวิจารมีปิติสุขเกิดแต่วิเวกอยู่สภาวะตรงนั้นแต่ท่านเดินมรรคไปเรื่อยๆรอบต่อไปนะคะจะเสวยได้นานขึ้น แต่ละสมาธิเช่นปฐมฌานท่านก็จะเสวยได้นานขึ้น นะคะมีความสุขตรงตรงนามกายมีความวิเวกในสมาธิเกิดแต่สุขตรงนั้นได้นานขึ้นแล้วเราก็ดับผัสสะไปดับผัสสะไปนะคะวิตกวิจารเขาก็จะดับไปท่านก็จะเกิดความผ่องใสแห่งจิตขึ้นมาจิตข้างในเขาจะผ่องขึ้นมาเลยค่ะผู้เดินมรรคจะทราบเลยอู้ยจิตผ่องสว่างไสวขึ้นมาจิตจะผ่องในภายในนะคะมีความผ่องใสแห่งจิตในภายใน นะคะเพราะอะไรเพราะวิตกวิจารท่านดับไปสงบไป นะคะเมื่อไม่มีวิตกไม่มีวิจารก็จะ เหลือองค์ปิติสุข นะคะมีปิติแล้วก็มีสุขเกิดแต่สมาธิอยู่ท่านก็จะทรงอยู่อย่างนั้นนะคะนะคะเดี๋ยวเวลาเขาก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆหมายถึงว่าเวลาที่เราเสวยนี่นะคะถ้าอินทรีย์เราสิบหกชั่วโมงเราทำได้ดีแผ่เมตตาได้ดีเวลาที่เราเสวยแต่ละสมาธิจะเริ่มยาวขึ้นเรื่อยๆยาวขึ้นเรื่อยๆค่ะอย่างรอบเมื่อเช้าท่านก็จะเสวยนิดนึงเนาะพอได้รู้รส นะท่านก็ยังสังเกตเห็นอ้อตรงนี้เขาสงบนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวพออินทรีย์ท่านมาอีกนะคะท่านดับผัสสะได้แผ่เมตตาได้ องค์องค์เหล่านี้จะเริ่มยาวขึ้นยาวขึ้นแล้วก็จะเริ่มเป็นมรรคเป็นมรรคค่ะมรรคก็จะสว่าง นะคะในทุติยฌาน นะคะเขาทำให้วิตกวิจารหนักไปนะคะแล้วค่อยสภาวะตรงนั้น เมื่อทุติยฌานท่านทำให้วิตกวิจารสงบไปแล้วทรงปิติทรงความสุขไว้เกิดแต่สมาธิ เกิดแต่วิเวกตรงนั้นนะคะ นะคะแล้วก็จะเกิดอุเบกขาขึ้นมา สภาวะที่ท่านอยู่อุเบกขานะคะ อ่าไม่ คืออุเบกขาตรงนั้นก็คือเราจะไม่ สนใจในความสุขไม่สนใจในความทุกข์เป็นความละสุขละทุกข์จะทรงอุเบกขาอยู่อย่างนั้นนะคะเมื่อเรามีอุเบกขาองค์สติก็จะเกิดขึ้นนะคะแล้วก็จะมีสติมีสัมปชัญญะในฌานที่สามนะคะแล้วก็จะมีความสุขที่นามกาย นะคะมีความสุขที่นามกายเพราะอะไรเพราะปิติแบบฌานฤาษีเขาดับไปหรือสิ้นไปแล้วเราก็จะมีความสุขที่นามกายนะคะกายท่านก็จะหายไปในความรู้สึกตรงนี้ก็คือทุติยฌาน นะคะนามกายจะหายไปเลยแล้วค่อยมาลงรายละเอียดเนาะว่านามกายเขาหายไปได้อย่างไรเนี่ยค่ะฌานที่สามก็ประมาณนี้นะคะแล้วก็จะอยู่ที่อุเบกขามีสติอยู่เป็นสุขทรงสภาวะอย่างนั้นนะคะท่านให้เราเสวยได้แค่ไหนก็คือเท่านั้นตามอินทรีย์ของเรา นะคะนี่คือฌานที่สาม ค่ะแต่ของท่านท่านอยู่ทุติยฌานถูกไหมเอ่ย
อันที่สองค่ะ
โอเคถูกต้องเดี๋ยวก็ทำให้วิตกวิจารเขาสงบไปหรือดับไป นะคะจิตก็จะผ่องขึ้นมา ค่ะ เก่งมากค่ะเก่งมากไม่ไม่ไม่ได้ทรงในฌานที่หนึ่งมานานแล้วเนาะ
หนูยังไม่ทราบว่านี้คือฌานที่
ฌานที่หนึ่งค่ะนะคะสภาวะที่ท่านเล่ามาตรงนั้นยังมีวิตกวิจารมีปิติสุขแล้วก็
เขา
เกิดแต่วิเวกอยู่นั่นแหละค่ะ นะคะที่ท่านสงบสงบรอบรอบเมื่อเช้าที่ท่านพูดมานั่นแหละ นะคะคือปฐมฌาน นะคะปฐมฌานตรงนั้นเองพอวิตกวิจารเขาเกิดขึ้นท่านก็ดับถูกไหมเดี๋ยวเขาก็กลับมาอยู่ที่เสาเสาหลักใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าเขาไหลออกไปเขามีความเพลินนะคะมีนันที่มีความเพลินวิญญาณก้าวลงสู่นามรูปท่านก็จะดับได้เร็วขึ้น นะคะเมื่อเราดับได้เร็วขึ้นจิตเขาจะมาอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลัก นะคะท่านถึงได้มีความสงบเกิดแต่วิเวกถึงได้เกิดความวิเวกขึ้นมาแต่วิตกวิจารยังมีอยู่ยังมีการส่งออกอยู่แต่การส่งออกเขาจะไม่ไหลเพลินเขาจะส่งออกปุ๊บนะคะส่งออกพอท่านรู้ตัวท่านก็ดับเขาก็จะกลับมาเลย นะคะเป็นอย่างนี้ไหมคะรอบรอบที่ท่านเล่ามาค่ะ โอเคเก่งมาก นะคะแล้วนิวรณ์ห้าเขาก็ดับเนาะก็จะเหลือองค์ที่ท่านบอกว่าจะมีความง่วงเล็กๆน้อยๆนะคะก็ต้องไปดูตรงนั้นว่าเป็นอ่าเป็นเพราะกายหรือว่าเป็นจิตตกภวังค์ของท่านเป็นจิตตกภวังค์ไหมเอ่ย
น่าค่ะนิดนึงค่ะนิดเดียว
อืม โอเค
มีความรู้สึกอยู่ว่าเขา เขาจะเหมือนไปในในภวังค์นั่นแหละ
อืมวูบวูบท่านจะเกิดอาการวูบลงไปเลยในสมาธิจะวูบลงไปเหมือนที่ท่านเคยวูบคือง่วงลงไปหนึ่งสองสามวินาทีแล้วผู้เดินมรรคท่านก็จะรู้สึกตัวแล้วท่านก็จะดับผัสสะแล้วจิตก็จะเริ่มตั้งมั่นนะคะจะรู้ตัวเร็วบางทีจิตตกภวังค์เนี่ยจะตกแม้กระทั่งเรามีสมาธิอยู่มีสติอยู่นี่แหละค่ะ
เหมือนจะหลับจะหลับ
นะคะอยู่ๆเขาตกภวังค์เพราะกิเลสมารบางทีถ้าเกิดเราทรงสมาธิเนี่ยถ้าอินทรีย์เราสูงสูงอินทรีย์เราแน่นๆทรงสมาธิอยู่เขาก็ทำอะไรเราไม่ได้เอามาจิตตกภวังค์นะคะปุ๊บเดียววูบเดียวหนึ่งวินาทีสองวินาทีนะคะแค่นั้นแต่ผู้เดินมรรคจิตท่านก็จะเร็วเหมือนกันสติตรงนั้นยังมีอยู่ก็คือจะเห็นเลยว่าอ้อจิตตกภวังค์นะคะก็จะรู้ชัดว่าเป็นจิตตกภวังค์ นะคะจิตตกภวังค์ถ้าอยู่ในฌานที่สามจะต้องเดินสายปฏิจจ์ เดินสายปฏิจจสมุปบาทนะคะแต่ถ้าของท่านนี่ยังอยู่ในฌานที่หนึ่งที่สองอยู่ก็คืออ่าขึ้นเขาลงเขานะคะ ท่านก็ทำถูกแล้วเนาะก็มีการขึ้นเขาลงเขา ค่ะ สาธุ มีอะไรถามไหมเอ่ย
ไม่มี
เก่งมากค่ะ เดี๋ยวรอบต่อไปขอสี่สิบนาทีได้แล้วนะคะ น่าจะได้แล้วแหละสี่สิบนาที
ค่ะ
เก่งมาก เก่งมาก นะคะ